เราเชื่อว่าคุณคงเที่ยวเมืองไทยกับใครๆมามากมาย แต่วันนี้ความสุขในการเที่ยวเมืองไทยจะเปลี่ยนไป เมื่อเพื่อนเที่ยวของคุณคือศิลปินลูกทุ่งระดับแถวหน้าของเมืองไทย จะพาคุณไปสืบสานวัฒนธรรม เรียนรู้ประเพณี สัมผัสวิถีท้องถิ่น และร่วมอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม กับโครงการลูกทุ่งหัวใจใหม่เที่ยวไทยกับททท รายละเอียดและกติการ่วมสนุกติดตามได้ในรายการลูกทุ่งเงินล้านทางททบ 5 แฟนเพจลูกทุ่งหัวใจใหม่เที่ยวไทยกับททท สนับสนุนโดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย เที่ยวหัวใจใหม่เมืองไทยยั่งยืน